ไจเม่มุนเกียออกมาชี้แจงเรื่องสารกระตุ้นต้องห้าม โดยล่าสุดนั้นไจเม่มุนเกีย อดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทชาวเม็กซิกันและทีมงาน ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจง กรณีที่ วี เอ ดี เอ ตรวจพบสารกระตุ้นต้องห้ามในตัวของเขา หลังจากไฟเอาชนะบรูโนซูราเซในการชกรีแมตช์เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าก่อนอื่นสิ่งสำคัญคือต้องย้ำอีกครั้งว่าไจเม่มุนเกียไม่เคยตรวจพบสารกระตุ้นเลยตลอดการชกเกิน หนึ่งร้อย ครั้ง ตลอดอาชีพนักมวยของเขาจนถึงตอนนี้ ประวัติของเขาผมสามารถพูดแทนมุนเกียได้ เขาปฏิบัติตามขั้นตอนการทดสอบ วี เอ ดี เอ เสมอ และสร้างชื่อเสียงในฐานะนักมวยที่ใสสะอาดและเคารพผู้อื่น ซึ่งให้เกียรติและมีความซื่อสัตย์สุจริตในกีฬานี้ เราขอให้ชุมชนมวยจำบริบทนี้ไว้ก่อน ที่จะรีบตัดสินใจว่าเขาผิดโดยทางทีมงานไจเม่มุนเกีย เขายังได้บอกอีกว่าการทดสอบดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายการทดสอบที่ดำเนินการระหว่างในค่ายฝึกซ้อม ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็ไม่พบสารกระตุ้น ผลการทดสอบตัวอย่าง เอ ที่เป็นบวกนั้น มันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง และน่ากังวลอย่างยิ่งสำหรับเรามาก เทสโทสเตอโรนจากภายนอก เช่นเดียวกับสารต้องห้ามหลายๆชนิด มันสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายวิธี ไม่ใช่แค่เพียงการใช้โดยตั้งใจเท่านั้น ในขณะที่เรายังไม่ทราบว่าอะไรเป็นสาเหตุของผลลัพธ์ดังกล่าว เรากำลังตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่ทางมูลเกียร์ใช้ ซึ่งรวมถึงอาหารเสริม ยา การบำบัด และสิ่งอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้อง นี่เป็นกระบวนการที่พิถีพิถัน และเรามุ่งมั่นที่จะค้นหาว่าสารนี้อาจจะเข้าสู่ระบบร่างกายของเขาได้อย่างไร ไจเม่มุนเกียและทีมงานได้แถลงข่าวชี้แจงนั่นเอง